สวัสดีครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมาทำวันนี้พีกับเปิ้ลจะมาพากันทำส้มตำกับลาบหมู
วัตถุดิบที่ใช้ทำส้มตำนะคะ พริกแห้ง กระเทียม มะเขือเปราะ มะเขือเทศ น้ำมะนาว ชูรส น้ำตาลปี๊บ หอยดอง น้ำปลาร้า หมูยอ และเส้นมะละกอ แล้วก็ครกนะคะ
มาดูวิธีการทำส้มตำนะครับก่อนอื่นกระเทียมสองกลีบ พริกแห้งสามเม็ดตำให้ละเอียด ขั้นตอนต่อไปจะตำพริกกระเทียมแล้วก็เติม เครื่องปรุงลงไป ปรุงให้ได้รสชาติให้เรียบร้อยเติมน้ำปลาร้า จากนั้นก็เติมหอยดองลงไปตาม จากนั้นก็ใส่ผงชูรสลงไป เพื่อรสชาตินัวขึ้น เติมน้ำตาลปี๊บเพื่อไม่ให้เผ็ดเกินไป แล้วก็ปรับสมดุลรสชาติด้วย พอจากนั้นก็เติมน้ำมะนาวลงไปได้เลย จากนั้นก็คนให้เข้ากันให้เรียบร้อย จากนั้นใส่ตามด้วยมะเขือเปราะกับมะเขือเทศลงไป คนๆตำๆให้เข้ากัน ตามด้วยหมูยอที่ลวกเอาไว้แล้ว พอจากนั้นก็เติมขั้นตอนสุดท้ายใส่ส้มตำใส่มะละกอที่หั่นไว้สับไว้ลงไป คนๆตำๆไปเรื่อยๆให้มันให้น้ำส้มตำเข้าเนื้อมะละกอ นี่คือหน้าตาที่เสร็จแล้วนะครับเอาล่ะนะครับนี่ก็คือส้มตำหน้าตาของส้มตำของพวกเรา ที่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วัตถุดิบทำลาบหมูก็คือหมูสับเครื่องปรุงก็จะมีพริกป่นชูรส น้ำมะนาวน้ำปลาของตกแต่งเป็นหอมแดงกับผักชี
ขั้นตอนการทำลาบหมูนะคะเราจะตั้งไฟ แล้วก็นำหมูนะคะนำหมูบดลงไป คั่วให้มันแห้ง และสุกค่ะ ต่อไป นะคะ เราก็จะมาปรุงกันเลยค่ะ ใส่ชูรสเล็กน้อยนะคะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ ตามด้วยน้ำมะนาวค่ะ ต่อไปพริกค่ะ คนให้เข้ากันเลยนะคะ
นะคะคือหน้าตาของลาบที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ